ออก้า ทุกคนอีเวนต์ออก้าเกิดแล้ว
ฮะ
โอ้
ไปจับออก้ากัน
ใจเย็นกำลังเข้า
ยให้ตายเถอะ
หลังจากที่เรารอกันเป็นชั่วโมง
ถูกต้องตอนนี้เนี่ยทุกคนยินดีต้อนรับนะเราอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในอีเวนต์ปลาวาฬออก้านั่นเองฉันเนี่ยบอกเลยว่าเปิดตัวอย่างอลังการเพราะว่าอะไรรู้ไหมฉันได้ซื้อเรือออก้ามาด้วยเรามีเวลาเพียงแค่15
เฮ้ย
นาทีเท่านั้นในการตกมัน
เร็ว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 
รีบไปรีบไป
งั้นเราต้องไปหาก่อน ก่อนอื่นต้องเปิด fish radar ก่อนนะทุกคนว่ามันอยู่ที่ไหนกันบ้าง
โอเคเดส
เสร็จเรียบร้อย แหวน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 เขาบอกว่ามันจะอยู่แถวมอสวูดใช่ไหม
ข้างหลังข้างหลังมอนบูธลองไปดู
เออ
โอเคโอเคฉันกำลังไปละ
ฉันเปิดเรดาร์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเรดาร์เส้นมาอยู่ตรงนี้เส้นมาอยู่ตรงนี้
นี่ไงนี่ไงไปไป ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ตามเส้นไปตามเส้นไป
ซ้าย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 
ไปซ้าย
สายสุดนะ
ซ้ายสิ
ซ้ายเห็นหัวเห็นหัวมันเห็นหัวตะกี้เห็นหัวมัน
สายสุดนะโอเคโอเค เห็นหัวแวบๆเหรอหัว
เอ้ย
ใช่
มันใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่เรือฉันใช่ไหม
นั่นไงไปสิตรงไปสิ
นี่ไงเจอแล้วว้าว โอ้ดูพวกมันดิ
ชักเบ็ดแล้วชักเบ็ดแล้ว
น่ารักน่าชังโอ้โ
โอเค
เอ้ยต้องตกตรงเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ห ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ฉันชนหน้ามันเลย
ต้องตกในวงในวงเห็นป่ะเห็นเลยป่ะ
หย่อนแล้วหย่อนแล้วหย่อนแล้ว
เร็วๆๆยันยันยัน นี่ครับตกเลยครับผม
ได้ไหมเนาะ
เรามีเวลากันไม่มากนะเฮ้ยฝูงมันกำลังจะเคลื่อนแล้วฝูงมันกำลังจะเคลื่อนแล้ว
คนขับเรืออย่าลืมนะฮะคนขับเรือ
โอเคครับโอเคครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้ยน้องไปแล้ว
อ๋อ
ตามไปตามไป
ใครก็ได้กดคูณ2เลยแล้วกดคูณ2หน่อย
ก็จะโค้ง
อ่าก็คูณสองคูณสองคูณ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เรือปลาวาฬออก้านี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่อลังการนะแต่ขับอย่างช้าเลยฮะ
สอง
ฉันว่าฉันจะต้องตกในเรือแล้วล่ะนี่ไงเจอแล้ว มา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  ค่อยๆทีละนิดค่อยๆทีละนิด
โอเค
เอาละครับโอกาสคูณ2ของพวกเรามาแล้ว
คุณสี่ไปเลยพี่กิต
คูณสี่เหรอ
เออ
เฮ้ยได้ยินเสียงมันร้องปะเสียงมันร้องแบบอ้าว
เอา
อ้าวแล้วฉันตกอีท่าไหนเนี่ยฉันได้กล่องอ่ะ
อ้าวตกไม่ได้อ้าว
ฮึบ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มันได้ยากมาก
ตกไป
นายต้องคือเอาจริงๆนายต้องไปข้างหน้าหน่อยนะ
เฮ้ยฉันได้
จริงเหรอจุ๊บแจงตกขึ้นมาจุ๊บแจงตกขึ้นมา
ใช่
ลงไปข้างหน้า
ใช่เฮ้ยฉันตกน้ำเพื่อนฉันตกน้ำ
เอ
เอา
อ้าว
า
ตกได้คือตกน้ำเหรอ
จุ๊บแจงขึ้นมา
ได้อยู่ฉันตกอยู่ฉันตกอยู่
ตกในน้ำเลย <laughs> ตกในน้ำ
อย่าขยับอย่าขยับเฮ้ยฉันได้สีชมพู
ใครติ้งใครติ้ง
สีชมพูคือปลาอะไร
เอาไม่
เฮ้ยฉันไม่ได้
ใช่ออก้า
ฉันไม่ได้
ไม่ใช่ออก้า
เร็วๆจุ๊บแจงรีบขึ้นมา ให้ตาย
โอ๊ยโอ๊ย
เร็ว
เถอะมะเขือม่วง ไอ้
ไปเลยไปเลย
ไปข้างหน้าหน่อยไปข้างหน้าหน่อย
ไปข้างหน้าอย่าไปอยู่ข้างหลังมันจะก่อนมันจะว่ายมาเออนี่แหละ
เออ นี่แหละนี่แหละ
ไปไปไป
ตกกันอย่างต่อเนื่องตกกันอย่างต่อเนื่อง สีธรรมดาทั่วไปแต่ทุกคนสังเกตเห็นป่าว่าหลังของไอ้เจ้าปลาวาฬออก้าเนี่ยเหมือนมันทะลุนิดนึงนะมันน่าจะอพยพเพราะว่าน้องอาจจะโดนบาดแผลอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ตกให้เข้าปากมัน
โดนไม่กล้าเราโดนตบมาดิ
เออ
โอ้
โอ
ยมองไม่เห็น
้
สีทองสีทอง สีทองไม่เอาเราจะเอาสีฟ้า ไปกันต่อเอส
สีลงสีลง
อุ้ยสีแดง
นายได้กล่อง
<laughs> กล่องเขียวปาดเลยอะ อึ๊บ
จะกินไม่กิน
โอ้ย ไม่เอาปลาหมึกไม่เอาปลาหมึก อีกไกลไหมกว่ามันจะไปอะอีกไกลไหม
อีกสักพัก
อีกสักพักหนึ่งอ่ะพักหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่
Perfect สีชมพู
มันมีท่าว่ายไหมแบบว่ายปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีซื้อไหมซื้อหยุดปลาไว้ก่อน
เฮ้ยมีคนตกด้วยอ่ะเพื่อนดูดิ
เออ
ไหนเขาตกได้เหรอ
เนี่ยเขายืนตกอยู่เนี่ย
เฮ้ยฉันกำลังหายเอ้ยมันได้สีใสลุงมันได้สีใสลุงเมื่อกี้ได้เห็นมันได้สีใสลุงแล้วอะ
โอ้โอ้ no ออก้าเลยเหรอ
มันได้แล้ว
โธ่แล้วฉันอะ
เฮ้ยเกิน
แกมันบ้าเกินแล้วพวกฉันล่ะ ไม่ใช่ตกมาตั้งนาน
มันเพิ่งมาทำไมมันได้อ่ะ
ได้โปรดโอ้โหแล้วดูมันได้ใต้น้ำดิดูใต้น้ำดิ
แดงเชียวขอให้มันหลุดขอให้มันหลุดนายตกไปเรื่อยๆ
เบลอเลย
ฉันตกอยู่ฉันพยายามอยู่
มันมีหลายตัวเพื่อนไม่ต้องห่วงมันมีทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ยสีลุงสีลุงไอ้จุ๊บไอ้สีลุง
ห้าตัว
เอ้ยเอาเลยเอาเลย
รู้เหรอ
สีลุง 80%
นายดึงมาให้ได้
80ใช่ไหมใช่เลยตัวนั้นแหละ
ใช่เลยใช่เลยจุ๊บแจงอย่าขยับเยอะอย่าขยับเยอะ
โอเคโอเคโอเคฉันอยู่เฉยๆแล้วนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเลย
ใช่เลย
เฮ้ยเฮ้ย โทษขอโทษขอโทษอย่าทำอะไรไม่ดีอ่ะ มันจะหลุดตลอดเลยอ่ะ ฉันเลี้ยงมันไม่ไหวแล้วฉันเลี้ยงมันไม่ไหวแล้ว
อย่าให้มันหลุด
10%
เฮ้ยเร็ว
Yes
เออ
โอ้
มีอีก3ตัวไหมเอาไว้อยู่ต่อไหม
ไปอีกไปอีก
ไปเอาต่อ
ไปต่อต่ออย่างต่อเนื่อง
มันยังไม่หมดมันยังไม่หมดตกได้ก็คือกำไร
อย่างต่อเนื่อง เฮ้ย โอ้โห สีแบบแดงแปรน โอ้จุ๊บแจงจัดไปจุ๊บแจงจัดไป
ว้า
จุ๊บแจงฉันว่าเธอต้องไปเรือพี่กิตไอ้สีลุงอีกแล้วฉันได้สีลุงอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเลยเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยทีนี้ได้เยอะนะ
คราวนี้ฉันจะเอาตัวนี้ไปให้เพื่อนๆรอทุกคนตกต่อไปเลย
เฮ้ยฉันได้ด้วย Oh my god
ดึงไว้พี่ไม้ดึงไว้เพื่อนดึงไว้
เฮ้ยเขาได้นั่นได้อีกแล้วอ่ะ
ฉันต้องดึงขึ้นมาก่อน ที่
ไอ้คนนั้นมันได้อีกแล้วอ่ะ
มันจะหายไปจากเซิร์ฟเวอร์นี้
มาแล้วย่า
เย้
เย้ ออก้า
ทันทันทันทั นหุยโอกา
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว
ตัวสุดท้ายจุ๊บแจงตัวสุดท้ายจุ๊บแจงข้ามไปเรือพี่กิจเลยข้ามไปเรือพี่กิจเลยเพื่อน
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่มันกำลังดึงอยู่เปล่าอีกตัวเดียวอ่ะมันกำลังดึงอยู่เปล่า
ใช่มันดึงอยู่
แป๊บนึงฉันยังไปไม่ได้
มีคนดึงอยู่
ตัวเดียวมันดึงอยู่
เฮ้ยพวกนายอย่าแย่งฉันเด้ตัวนี้เป็นของฉัน ไปจุ๊บแจงข้ามไปเรือพี่กิจ
จริงๆมันตกไปขับเรือไปได้เนี่ย
พี่กิจ ทำให้จุ๊บแจงตกได้ด้วยเถิดส่วนฉันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อรอเธอ
แต่ว่าเขาตกได้แล้วคนนั้นน่ะ
ทำลายสมาธิมัน
ใช่
ทำลายสมาธิมัน โคตรเลวอะ
เอาแสงสีทองไป
นั่นเขาตกได้แล้ว
หน้าหมดแล้วอู
โอ้
เอ้ย
้
เขาตกได้สองตัวเลยมั้งสองสามตัวเลยมั้งน่ะ
เย้ พวกนายทำลายสมาธิฉันไม่ได้หรอกนะดูดิมันได้ตัวสีแดงอะมันได้ตัวสีแดง
เนี่ยอย่างน้อยฉันก็เฮก
แต่เพื่อนเราก็ได้อ่ะ
เพราะกับพวกเราได้สามเขาได้สองตัวคนเดียว
นี่ฮะ
เราใครได้มั่งอีวาเหรอ
พี่แป้งสอง
ไม่ได้
นี่ฉันได้ตัวนี้มาเป็นตัวแบบร่างธรรมดา
แป้งสองเลยเหรอ
เป็นน้ำหนัก 1,152 นะคะกับ 1,143 ตะแด
โอ้โห
ว้าว
น
ดีใจ
หูยเอาจริงๆนะตกยากเหมือนกันนะฉันคิดว่าต้องมีคนขับเรือให้อ่ะมันถึงจะสามารถตกได้แบบเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรามาพะวงก็คงไม่ได้
ขับเรือไปได้ขับเรือไปด้วยตกไปด้วยด้วยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับโมสมูดดีกว่าทุกคนปะ
ไป รีไหมไปรีไหม
ไป เจ๊ครับเจ๊ครับปลาวาฬตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นสถานะไหนได้ <gasps> โอ้งั้นฉันให้สถานะบิ๊กเลยละกันนะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห นี่ถ้าตัวธรรมดามันจะประมาณนี้ส่วนนี้คือบิ๊กออก้าเตว
โว้ว
โอ้
โหบิ๊กมาติดเดียวเองอ่ะ
เพื่อนแต่ว่า ฉันจะบอกว่าปลาวาฬออก้าน่าสงสารนะนายดูตรงตัวมันดิมันมีเหมือนแบบว่ารอยแบบบาดแผลด้วยอ่ะ
ใช่ฉันคิดว่าผู้คนเนี่ยน่าจะเป็นฤดูการล่ามันไงมันก็เลยหนีอ่ะน่าสงสารด้วยตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
โอ้
ฮูฮ
โอ
เฮ้ยโอู้
เฮ้ยแป้งนี่ลูน่าออก้า
ู เฮ้ยยังไง
วูซุย
ว้าว
เฮ้ยสวยอ่ะ
เรืองมาก
สีฟ้ากระจาย เฮ้ยเพื่อน ฉันได้เป็นเนกา
ว่าไง
ฮะ
ทีฟอ่ะ
เฮ้ยสวยิ
ดูด เป็นปลาวาฬเหมือนวาฬกระดูกเลยมันเป็นสีขาว
เฮ้ยตัวนี้เท่อะดูลายมันดิจากสีชมพูเป็นสีเขียวด้วยอ่ะ
ทำไมผมไม่เห็นอ่ะ
ใช่
น่าจะบัก
พี่ไม้นายได้ลายอะไรที่มันเท่กว่าฉันมะ
สปาร์กลิ้ง
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อสะท้อนแสงเหรอ
ตรงแขนตรงอะไรสะท้อนแสง
มันสะท้อนแส งแต่ก็เฉยๆนะไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะขอดีกว่านี้ได้ปะ
โอ้
เฮ้ยทุกคน ฉันว่านะตัวเมื่อกี้ที่ฉันโชว์ไปมันว่าใหญ่แล้วใช่ปะ
อืม
เพราะนายดูนี่ดิฉันได้เป็นบิ๊กออก้า
อ่า
2,500 มาปาม
อุ้ย
โอ้ บอกแล้วมันครึ่งเกาะเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวว่าใหญ่แล้วนายดูตัวนี้ดิ ปาม
โอ้โห
ไอ้ใจแอนเหรอ
ไม่ตัวนี้คือ 2,800 ฉันจะลองเอาไปขายดูนะว่ามันราคาเท่าไหร่นะเรามาถามเจ๊ดีกว่า
เป็นล้านเลย
เจ๊ ว่าไงจ๊ะ
อืม
ได้ปลาวาฬมาน่ะ เจ๊ฉลามวาฬฉันไม่รับแล้วนะช่วงนี้คนมาขายฉลามวาฬเยอะจังเลยไม่นี่คือ big orca โอ้โห
โว้
ขายได้เท่าไหร่อ่ะจ๊ะเจ๊ขอถามราคานิดนึงด้วยกัน ตัวนี้เหรอฉันให้ 22,000 เลยเอา โหได้แค่ 20,000 เองเหรอ ของตั้งดีอยู่ในช่วงอพยพของมันด้วยอ่ะ พี่ไม้
นั่นนี่
นายมีสีอะไรที่มันไอ้ดำๆมืดๆอันนั้นนะเอาลองไปถามเจ๊ดิ
ฉันได้ ฉันได้ Sparking Big Albino Orca ชื่อยาวจังวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
ไหนๆขอดูหน่อย
มันหลายชื่อจังอะโอ้โห
โอ้
ว้าย
มันขาว
อุ้ยแต่ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยน้ำหนักเท่าไหร่
โลนเลย 2,494
ลองเอาไปถามราคาเจ๊ดิฉันว่าของนายนี่น่าจะ
ขาวเกิน ขาวเกิน
หลายสถานะเหลือเกินน่าจะได้ขายตังค์
สว่างไปถึงฝั่งนู้นเลยอ่ะเฮ้ย
40,600ครับผม
โอ้ย40,000
โอ้ ยมากกว่าฉัน2 เท่าเลยอ่ะ
เฮ้ยหลายสถานะไง
ของนายกากเลยอ่ะ
กากสดเลย
ฉันนี่เศร้าไปเลยเอาล่ะและนอกจากที่พวกเราเนี่ยมาตกปลาวาฬออก้าในช่วงฤดูการอพยพของมันแล้วนะทุกคนมันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันว่ามันสนุกมากๆเลยนั่นก็คือการยิงระเบิดมาที่เกาะ
อู้
โอ้ระเบิดนิวเคลียร์เหรอ
ถูกต้องซึ่งปลาที่อยู่ในวงนั้นเนี่ยจะกลายเป็นปลาที่ติดเชื้อนิวเคลียร์เลย
ใช่
โอ้ยงั้น
มีนิวเคลียร์
หรอ
ใช่นะส
เราไปตรงที่มี
ิ
ตรงที่ปลาแพงๆไหม
เฮ้ยมีคนถือนิวเคลียร์
เฮ้ย
จุ๊บแจงเธอมีด้วยเหรอแล้วเธอกำลังจะยิงเหรอ
เฮ้ยยิงเลยเหรอ
นี่เดียว
ไม่แล้วฉันยิงไปไหนก่อนตอนเนี้ยฉันไม่รู้นะหลบหลบเพื่อนหลบ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เอาทำไมยิงตรงนี้เดี๋ยวนี้ก็เรียกปลากากอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันอยู่อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยลงไหน อู้
โอ้นี่ไงได้ปลากากแน่เลย
ว้าวและแล้วตอนนี้ ระเบิดมาอยู่ที่เกาะโมสวูด
โอ้ดูดิได้ปลาอะไร
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฉันได้ปลาติดสีเขียว
30 นาที
โอ้โห
Radiation Active
เฮ้ย เราได้ปลา
ใช่
คนแสดงว่าปลาที่อยู่ในบ่อนี้จะเป็นปลาติดเชื้อหมดเลยป่ะอ้าวแต่กล่องฉันไม่ติดเชื้อนะ
ปลารังสีครับ
กล่อง
เฮ้ยนายดังขึ้นมาก็ติดเชื้อเหมือนกันอ่ะ
ดูดิดูกล่องฉันดิ
เราได้ปลารังสีแกมมาหมดเลย
กล่องฉันเอ้ยกล่องฉันติดเชื้อ นิวเคลียร์เบด ว้าว อุ้ยแล้วคิดสภาพนะถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ในเกาะที่แบบ เกาะที่มีปลาแพงๆอะทุกคนเราน่าจะได้ปลาดีนะตอนนี้ฉันได้แค่ปลาแซลมอนกากๆนะเพื่อน
สมมติว่าเราโยนเราปาตอร์ปิโดใส่ออก้านี่ออก้าเขียวไหม
ไม่น่าจะเขียวนะเพราะว่าน่าจะตามไม่ทันดูดิวงมันจะอยู่แค่ตรงนี้เองอะ
มันอพยพไปเรื่อยออก้า เออ
มีใครได้แบบว่าปลาแพงๆบ้างไหมฉันตกได้แต่พวกปลาซาดีนแล้วก็แมคเคอเรลนะเนี่ย
ตรงนี้ไม่น่าแพงนะตรงเนี้ย
โอ้ฉันได้กล่องอีกแล้ว กล่องแบบ common
มันได้แค่นี้แหละฉันว่าเราต้องไปที่อื่นนะเพื่อน
ถ
อืมู
ก
มีอีกลูกไหม
มี
เฮ้ยงั้นเราไปตกในบ่อแพงๆดี
เฮ้ยจุ๊บแค่มีหลายลูก
ตรงไหนอะเฮ้ย
กว่าเผื่อเราได้พวกแบบ
แพง
เอ้ยไปตกบ่อเมกะโลดอนป่ะบ่อเมกะโลดอนมีแต่ปลาแพงๆอ่ะเผื่อได้เนสซีไงเนสซีแพงป่ะ นี่จุ๊บแจงจำไว้นะนำไปใช้ด้วยเข้าใจไหม
ที่หลังนายก็กดเองเลยนุกอ่ะ
โหฉัน drop ได้ที่ไหนล่ะไม่มีทาง drop ได้เด็ดขาดอ่ะ
จะมีอยู่แค่นั้นเราหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราก็ drop ได้เพราะเราเป็นมือปราบการตกปลาอยู่แล้วไม่ว่าปลาชนิดไหนพวกเราก็ตกได้ทั้งนั้นแหละอุ้ยโอ้เขียวอือ
โอ้นี่ไงเนี่ยนี่
โห
อะไรเนี่ย
โอ้โห มันถูกปกคลุมไปด้วยสารเคมี
OMG เอาอย่างงี้แล้วกันไหนๆมันก็เขียวแสบตาแล้วเดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อน
คือตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ผมได้โมซาซอรัสที่เป็น
โอ้ฉันได้ปลา
นิวเคลียร์
mullet ฉันได้ปลา mullet
เดี๋ยวก่อน
โอ้ผมได้โมซาซอรัสนิวเคลียร์โอ้
เดี๋ยวนี้มันมาจากใครวะ
เฮ้ยฉันได้ตัวอะไรอะ ตัวมันค่อนข้างใหญ่น่าจะโมซาโซลัสเหมือนกันอะ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ย่า อะโอเคฉันได้ปลาฉลามนะเพื่อนปลาฉลามนิวเคลียร์ ฉันกำลังดึงขึ้นมาอยู่เอ้ย และตัวที่ฉันได้นั่นก็คือ โมซาซอรัสติดนิวเคลียร์วู้
อ่า
เฮ้ยฟินมากเลยจ้า
อุ้ย
วันนี้ได้ปลาตั้งหลายตัวแน่แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าภารกิจของเรายังไม่จบเพราะว่าในสมุดของฉันเนี่ยบนเกาะแอตแลนเตียนที่เราไปมาเรายังไม่ได้ตกบนเกาะเลยมันมีทั้งสีแดงแล้วก็สีทองด้วยนะซึ่งเป็นปลาที่หายากปะเดี๋ยวพวกเราจะไปเหนือน้ำโพไซดอนกันนะคะว่ามันจะมีปลาอะไรแปลกๆที่เรายังไม่ได้จับบ้าง
หมอได้ปลาฉลาม มันอยู่ใกล้ๆนี่ มันอยู่แถวอะไรโฟร์เคนเหรอ
โอเค
ใช่เร็วๆจะไปยัง
ได้ ข้างหลังนั่นแหละ
โอเค
มามา
คุณเรือความเร็วเท่าไหร่อะไม่ช้าจัง
150
โอ้โหทั้งหมด180อ่ะ เออ โอ้โหโหลดเลย
โหลดฉากโหลดฉาก
โอ้โหโอ้โห
โอเค มาถึงแล้วทะเลตรงนี้ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ตกอ่ะพี่ไม้
ใช
ใช่
่
มา
วันนี้น่ากลัวแฮะ
โอ้ก็จะมีคนเอาเรือโจรสลัดมี
งั้นตอนนี้ เราเรียงแถวหน้ากระดานกันให้พร้อมอุ้ย
เฮ้ยสีชมพูเลย
มาถึงพี่ไม้ก็ได้ปลาตีนเลยเหรอ
-75
เฮ้ย
ปฏิ
สีแดงแป้นสีแดงแป้น เฮ้ยจุ๊บแจงก็ได้สีชมพู
เฮ้ยสีชมพู -75
ได้-75
เฮ้ย ฉันได้กล่องน่ะกล่องปลาทุเรศ
นี่ Electric Gan Reef Guardian
สุดยอดอ่ะ
ฉันได้ตัวเดียวกับพี่ไม้เลย
น่ารักไหม
น่ารักมากดูอลังการ
ก็อันนี้
ฉันได้สีชมพูอีกแล้ว
งานสร้าง เฮ้ยโอ้ย
โอ้
มาทำไม
นี่ ฉันได้เป็นปลากาดเป็น coral guard ปึ้ง
ผมหาอยู่ปลาอะไรเนี่ย
อืมมาแล้ว
นี่ฉันได้ปลา coral guard อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ฉันได้ shiny
อ๋อก็ว่าอยู่มันแปลก
เฮ้ย โคตรสวย
อันนี้คือตัวปกติ อันนี้คือ big shiny
ว้า
โอ
ว
้
นี่แล้วของฉันอะ
ตัวปกติ
ตัวปกติแบบลูกด้วย41 กิโล เฮ้ยได้ตัวพิเศษมาแล้วตัวอื่นๆก็กากอะนะจุ๊บแจงปะ
จริง
งั้นเดี๋ยวพวกเราเนี่ยมาคุยกับกัปตันดีกว่าเพราะว่าเราอยากได้ปลาที่มันเยอะกว่านั้น โอ้โห แล้วพวกนายขับเรือกันไปไม่สนใจฉันกับจุ๊บแจงเลยรอด้วยด
ใช่
ผมว่ายมาเฉย
โดดิมาเลย
บุ้ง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 ใต้น้ำนี่มันแบบโอ้โห เอาตรงนะมันมืดแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ พอเรามาคุยกับคุณกัปตันนะคะคุณกัปตันเดี๋ยวจะให้ quest กับเรา พวกนายอยากได้เหรอ mission การผจญภัยนะฮะใช่ครับ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นรับ quest ไป เท่านี้เราก็จะสามารถตกปลาได้แล้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ได้กล่อง อาหารกัปตันปะครับเนี่ย เบิร์สเบิร์สเบิร์ส ตาดานกล่องธรรมดาธรรมดาตกมาทำเพื่อ ถ้าเกิดว่าพวกนายเนี่ยสามารถตก Atlantean Storm เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็มาเอาของได้เลยอะไร
พวกนายมานี่ มันต้องเข้ามาในพายุ ขึ้นเรือมา
โอเคโอเค
น้องฉันสวัสดเบ็ดก่อน
กัปตันบอกว่าจะให้ของขวัญกับเราอะถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จอะ
แต่ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องขึ้นก็ได้เพราะมันอยู่แค่นี้
อะ
เอา
นี่
ๆเอาพายุนี่เห
นะ
อ๋อ
รออ้าวนี่รูนี่เหรอ
เนติสตอม
พายุน้อยๆเนี่ยเหรอ
โอ้โอ้โห
นี่แหละ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเรือนี่ก็ฉันว่าเราขึ้นฝั่งดีกว่านะปลอดภัยกว่าเยอะ
ตกลงไป
อืด ย่า
เฮ้ยตัวอะไรม่วงๆวะน่ะ
อุ้ยสีชมพูเลย
โกงเกิน
สีชมพู
เฮ้ยฉันได้ชมพูเหมือนกันปลาอะไรอ่ะ
ลบ 75% น่ะไหนพี่กิดดูหน่อย
โอ้ม่วง
นี่
ตัวอะไรอ่ะ
ว่ามันเหมือนเป็นปลาดาบปะ
ใช่มารีนครับ
จะกำลังเดินอยู่โห
เฮ้ยปลาดาบโคตรเท่เลย
นี่มัน anglerfish เหรอ
ใช่มันชื่อว่า War Anchor อ่ะ
นี่เหมือนกันเลยฉันก็ได้เหมือนกัน
นะ นายดูปลาธรรมดานี่มันเท่ขนาดเนี้ยปลาธรรมดา
โอ้ย โอ้ มันดูเรืองแสงนะดูโปร่งแสงโปร่งใสดีอะ
วอยแองเกิล
ไปต่อ ว้า
อุ้ย
ว
ฉลามเหรอ
ปลาฉลาม
นี่มันคือฉลามจริงด้วยเพื่อน
อุ้ยน่ารัก
ว้าวของฉันได้ตัวเดียวกับพี่ไม้เลยเฮ้ยปลาฉลามตัวนี้คล้ายๆกับตอนที่เราไปถ้ำน้ำแข็งนะทุกคนเหมือนมาริยุทธนะเนี่ย เอาล่ะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำภารกิจมาหลายอย่างมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปตกปลากากๆในเกาะพวกนี้ให้ครบเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยมาดูกันใหม่ว่าเราจะได้ปลาอะไรเพิ่มเติมกันบ้างไหมแล้วจะมีอีเวนต์ใหญ่อะไรอีกบ้างถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกันจ้า
ย เย้ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยให้พวกเราตกปลาสีเขียวได้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
เที่ยง